สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิค ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ ในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับ ซึ่งทางเราก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิค การใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ท่านอาจจะได้พบเจอนะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าในการเรียนนะครับ มานำเสนอท่านนะครับเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการใส่เลขนะครับเลขยกกำลังนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เขามีวิธีทำกันอย่างไรนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านเปิดนะครับเปิดไฟล์เอกสาร Word ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ พิมพ์นะครับ ตัวอักษรที่ธรรมดาลงไปก่อนนะครับนะ เช่นผมพิมพ์ A อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมอยากทำให้มันเป็นเลขยกกำลังนะครับ A กำลังห้าอย่างเงี้ยนะครับ ทำยังไงนะครับ ให้ท่านเอาเมาส์นะครับไปชี้ตรง ตัวนี้นะครับจะเป็นเลขยกกำลังนะครับ ที่ที่มีตัว x แล้วก็มีเลขยกกำลังอยู่ข้างบนเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็คลิกนะครับ สังเกตว่า cursor ก็จะขึ้นมาหัวตัว A นะครับ นั้นก็ ใส่ลงไปนะครับ กำลังสองนะครับ ทีนี้พอใส่เสร็จนะครับท่านก็ติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อเอาลงเอา cursor ลงมาตามปกตินะครับ ถ้าท่านพิมพ์ไปต่อนะครับ มันก็จะเป็นเลขยกทั้งหมดนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นเลขยกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ติ๊กเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ cursor ก็จะลงมาปกตินะครับ บวก b กำลังสิบอย่างนี้นะครับนะ ก็ถ้าจะใส่เลขยกกำลังก็ คลิกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กำลังสิบนะครับ เสร็จแล้วคลิกตัวนี้ออกนะครับ cursor ลงมาปกติ บวก c กำลัง ถ้า c กำลัง a ก็ คลิกตัวนี้ก่อนนะครับ กำลัง สามเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเสร็จก็ คลิกตัวนี้ออกก่อนนะครับ หรือถ้าจะพิมพ์ต่อกำลังสามสิบอย่างนี้ก็ เติมศูนย์เข้าไปนะครับท่านก็สามารถที่จะใส่เลขยกกำลังได้นะครับทีนี้จะเอา cursor ลงมาก็ติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ D กำลังยี่สิบสองเนี้ยถ้าจะขึ้นใส่เลขยกกำลังก็กดตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใส่เลขยกกำลังนะครับ หรือแทรกเลขยกกำลังนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ มันจะมี เมนูให้อยู่นะครับเมนูให้อยู่นะครับตัวนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะไปใช้ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคในการใช้งานนะครับแล้วก็ พบกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ